สวัสดีค่ะ มาถึงชั่วโมงนี้นะคะก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาขาลงของพายุโนรูแล้วนะคะเพราะว่าเราได้ผ่านพ้นช่วงระยะเวลาที่รุนแรงที่สุดของพายุลูกนี้มาแล้วนะคะมาถึงตอนนี้พายุโนรูนั้นก็เหลือทิ้งไว้ก็แต่เพียงแค่หย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนนะคะซึ่งยังคงปกคลุมอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะก็จะมีเพียงจุดเดียวนะคะก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะที่จะยังคงมีฝนตกหนักมากค่ะในส่วนของบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกนั้นจะยังคงมีฝนตกหนักนะคะส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันนะคะจะมีฝนตกหนักซึ่งเกิดจากกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงนะคะที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยค่ะ หลังจากนี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาของการรอคอยแล้วก็เริ่มต้นฟื้นฟูให้ทุกอย่างนั้นกลับเข้าสู่สภาพปกติค่ะ มาดูพื้นที่ซึ่งจะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะโดยดูจากภาพรวมของสภาพอากาศระหว่างคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันค่ะจุดแรกนะคะก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะยังมีฝนตกหนักถึงหนักมาก 80% ของพื้นที่นะคะจุดที่2ก็คือคลื่นลมแรงนะคะในบริเวณทะเลอันดามันนะคะแล้วก็แถวๆบริเวณชายฝั่งภาคตะวันออกนะคะ ระยะนี้จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะโดยเฉพาะในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นนั้นจะสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะจุดต่อไปก็คือบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้านฝั่งอันดามันนะคะยังมีฝนตกหนัก 80% ของพื้นที่ค่ะถัดมาก็คือบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกนะคะจะมีฝนตกหนัก 70% ของพื้นที่และปิดท้ายก็คือบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทยนะคะฝนนั้นตกไม่หนักแล้วนะคะ 70% ของพื้นที่ค่ะโดยที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่จังหวัดเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิระหว่าง 24-32 องศาเซลเซียส ต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะยังมีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครหนองบัวลำพูชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิระหว่าง 22-32 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางระยะนี้มีฝนตกหนักที่จังหวัดนครสวรรค์ชัยนาทอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีนะคะรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิระหว่าง 23-33 องศาเซลเซียสค่ะสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิระหว่าง 24-34 องศาเซลเซียส ต่อกันที่ภาคตะวันออกนะคะมีฝนตกหนักที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง 23-34 องศาเซลเซียสช่วงนี้คลื่นสูงนะคะ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ปิดท้ายภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองนะคะตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและที่สงขลานะคะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันมีฝนตกหนักตั้งแต่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิระหว่าง 23-33 องศาเซลเซียสด้านฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันยังคงมีคลื่นลมแรงนะคะคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะโรคโควิด -19 ก็จะกลายเป็นเพียงโรคติดต่อที่เฝ้าระวังนะคะและตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะผู้ประกาศข่าวของไทย PBS จะเริ่มถอดหน้ากากที่หน้าจอนะคะแต่สำหรับเบื้องหลังเราก็ยังคงใช้มาตรการเฝ้าระวังนะคะโดยทุกคนยังคงสวมหน้ากากในพื้นที่ปิดที่ซึ่งอากาศไม่ถ่ายเทค่ะในส่วนของตัวดิฉันเองนะคะก็จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมแบบเห็นหน้ากันเต็มๆนะคะในช่วงตั้งแต่วันจันทร์ที่ 3 ตุลาคมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ